กำลังเดินไป ดูตรงเจดีย์เก่าบริเวณวัดพระรูปที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยครับ ก็ดูแล้วตรงนี้นี่มันก็ เงียบเหงาก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับวัดพระรูปก็ เราก็รู้จักดีในเรื่องของถ้าเป็นพวกเซียนพระก็จะรู้พระชุดกิมตึงแต่จริงๆก็ไม่ได้มาจากวัดพระรูปนี่แหละฮะ ด้านหน้าของเจดีย์ ในวัดพระรูปเนี่ยนะก็เป็นเจดีย์ ฐานสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ต่อด้วยแปดเหลี่ยมฐานแปดเหลี่ยมต่อขึ้นไปเป็นองค์ระฆัง คือดูแล้วแบบนี้ผมว่ามันน่าจะเลียนแบบมาจากเจดีย์ใหญ่ชัยมงคลนะ คือฐานมันเป็นสี่เหลี่ยมด้านล่าง แต่ว่าฐานด้านบนต่อเป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้ น่าจะ ได้ต้นแบบมาจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ จะสร้างในสมัยไหนเนี่ยผม ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นอยุธยาตอนปลายนะ ไม่น่าจะเป็นอยุธยาตอนต้น ครับก็ ฐานยืดสูงๆอย่างนี้ฮะแล้วก็มีลวด บัวลูกแก้วอกไก่อย่างเงี้ยมัน มันเหมือนพวกล้านนานะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจดีย์ใหญ่ชัยมงคลเนี่ยเขาได้ต้นแบบมาจากที่ไหนแต่ว่า คิดว่ามันก็น่าจะมีส่วนผสมมาจากล้านนาบ้างละฮะ เพราะไอ้ฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้มันก็มาจาก หริภุญชัยแหละต้นแบบ ตรงนี้ก็เป็นซุ้ม สำหรับเอ่อเป็นเหมือนเป็นซุ้มจรนำพระแต่ว่าไม่มีแล้ว ครับเป็นฐานแปดเหลี่ยมตรงฐานตรงยอดตรงที่เป็นแปดเหลี่ยมมันก็มีซุ้ม ไว้ประดิษฐานพุทธรูปเหมือนกันแต่ว่าคงจะหายโดนรื้อไปหมดแล้วครับ ครับผมเดินตรงมาอีกทางด้านหนึ่งนี้ก็ คือเจดีย์อย่างนี้ผมเคยเห็นนะที่วัด พระแก้วสรรบุรีนะคือคล้ายกันเลย ตรงเจดีย์ประธานนะฮะ ผมว่าไม่น่าจะอยุธยาตอนต้นหรอกผมว่าเป็นช่วงอยุธยาตอนตอนกลางตอนปลายฮะ อาจจะแถวแถวพระเจ้าทรงธรรมไม่เกินพระนารายณ์ ผมว่าแถวแถวนี้แหละครับ คือเดิมมันอาจจะมีเจดีย์ดั้งเดิมอยู่แต่ว่าเขาอาจจะมีการบูรณะสร้างครอบสร้างใหม่ก็ได้ครับคือ พูดยากครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเนี่ยฮะ ฐานยืดตรงนี้มี เรียกว่า ลวด ลวดบัวลูกแก้วอกไก่คู่นะครับฐานยืดอย่างเงี้ยมันสไตล์ล้านนา เจดีย์แบบนี้มีเยอะมากเลย คือแล้วดูจากตำแหน่งเนี่ย ผมเข้าใจว่าด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของเจดีย์ บริเวณนี้ฮะ แล้วผมเชื่อว่าตรงนี้บริเวณตรงนี้มันเดิมมันน่าจะเป็นวิหาร หรืออุโบสถดั้งเดิมอะ แล้วมันก็หันไปทางทิศตะวันออกด้วย คือมันก็เป็นคติความเชื่อสมัย น่าจะเป็นพระเจ้าทรงธรรมลงมาแล้วฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเจดีย์แบบ เหมือนเจดีย์ย่อมุมฐานสิงห์นะครับ ไม่รู้เป็นเจดีย์ทรงเครื่องหรือเปล่า น่าจะเป็นทรงเครื่องด้วยนะฮะ ยอดเยอะนี่พังหมดแล้วแต่ยังเห็นฐานสิงห์ อันนี้มาสร้างทีหลังแน่เลยฮะ น่าจะเป็นเจดีย์ทรงเครื่องแหละครับ ก็ประมาณอยุธยาตอนปลายหรือไม่ก็รัตนโกสินทร์ตอนต้น เหมือนจะเป็นสี่มุมเลย